มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ วันนี้ <laughs> วันที่เท่าไหร่เอ่ย ลืมวันที่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันที่ 26 พฤษภา ปี 66 ครับ <coughs> อัปเดตเรื่องเตานะครับ เรื่องถ่านคุณภาพนะ จุดวัตถุประสงค์ผมคืออยากทำถ่านเพื่อสุขภาพ แก่ผู้ใช้ถ่านนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่เมืองไทยนะ ทั่วโลกเลยนะครับ ถ้าผมวิดีโอได้แชร์ออกไปเนี่ย คืออยากให้ทุกคนมีวัตถุประสงค์ร่วมกันนะครับ วันนี้ก็คือผมปั้นเตาในรอบที่เตานี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 2.4 เมตร <coughs> ครั้งนี้ครั้งที่ 4 นะครับ เพราะครั้งที่ 3 เนี่ยเรื่องคือเราไม่มี cover คือไม่มีหลังคานะครับ กันฝน แล้วเตายังไม่ทันแห้งนะครับ ดินยังไม่ทันหมาด ผมก็ดันจุดจุดจนมันติด ทีนี้ฝนมันลง ฝนมันลงปุ๊บมันปะทะอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับ ทำให้แล้วมันบางด้วยนะครับ แต่มันก็ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ 4 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ครั้งที่ 4 หมายถึงว่าครั้งที่ 4 นะครับ <coughs> การออกแบบเตาของผมเนี่ยคือเราต้องแก้ไขสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้วางแผน จริงๆ วางแผนนะครับ ผมก็จดสมุดใส่สมุดบันทึกธรรมดานี่แหละนะครับ <coughs> ทีนี้ตามสถาปัตย์ปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้นะครับ หนึ่งคือเราไม่เคยปั้นเตานะครับ อันนี้ปั้น 2 ครั้งโอเคนะครับมันเล็กไงเส้นผ่าศูนย์กลางเมตรเดียวนะครับ แต่ไม้ก็เข้าได้เยอะนะ ไม้เข้า เพราะว่าผมขุดลึกประมาณ 70 เซนนะครับ ไม้เข้าประมาณ 600 กิโล 600 กิโลนี่ความหนาแน่นผมไม่รู้นะ เพราะว่าความหนาแน่นของไม้มันต่างกัน เอาไปว่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับ ประมาณ 600 โลนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยปริมาตรขนาดนี้เดี๋ยวผมคำนวณทีนึง เพราะว่ามันแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นเศษแบบเนี้ยเยอะนะครับ เราก็เลยไม่ได้ชั่งน้ำหนัก เรื่องคือไม่มีแต่ชั่งนะครับ ที่ผมมาจะแชร์วันนี้ก็คือเรื่องคือการปั้นเตานะครับ การปั้นเตาเนี่ยปั้นยังไงก็ได้นะครับ ให้เป็นทรงกลมให้เยอะที่สุดนะครับ ยิ่งเป็นลูกบอลได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าการแผ่รังสีความร้อนของความร้อนเนี่ยมันดีในปริมาตรทรงกลมนะครับ ฉะนั้นอย่าไปให้มันเป็นมุมเป็นอะไร อันนี้ผมก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่กันฝนเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าออกแบบไม่ดีปุ๊บเนี่ยเห็นไหม <laughs> เอาแก้สถานการณ์เอานะครับ ไหลเข้าไปในข้างในแล้วเมื่อเช้าเช็คดูก็เปียกนี่โอเคทรงบางด้านก็โอเคบางด้านไม่โอเค แต่โอเคที่สุดแล้วครั้งที่ 4 นี่คือ แล้วก็หนาด้วยนะครับ การปั้นเตาของผมคือเน้นจากฐานปุ๊บแล้วให้ฐานเนี่ยมันเป็นทรงเห็นไหมฮะมันจะเป็นทรง ค่อนข้างจะเหมือนทรงกระบอกขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันรับแรงนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ย เราพยายามให้มันบางสุดด้านเนี้ยคือให้มันหนาขึ้นหนาขึ้น หนาขึ้นจากล่างสุดหนาสุดแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วให้มันรับแรงไง ส่วนตัวเนี้ยให้มันบางเพราะว่า มันเป็นทรงกลมแล้วนะทีนี้ถ้าเกิดมัน น้ำหนักเยอะเนี่ยถ้ามันหนาเนี่ยปุ๊บมันพังเข้าใจไหมครับ ถ้าในกรณี เพื่อนๆมีทุนมี budget ในการสร้างเตาเนี่ยผมว่าใช้เหล็กก็ดีนะครับ ไม่ต้องใช้บล็อกก็ได้นะครับ ใช้เหล็ก เหล็กเส้นเนี่ยเป็นตัวโครงสร้างเพราะว่าดินเนี่ยมันเผาประจำเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วนะครับ มันแน่นแล้วมันยึดเกาะดีอยู่แล้วนะครับ เราใช้เด็กเหล็กเส้นเนี่ย ในการทำโครงสร้างดีกว่า เดี๋ยวผม แต่เตานี้ผมว่าจะ ถ้านั้นก็จะเล่นต่อนะครับ แต่ว่ายังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวคอยดูก่อนเพราะว่าผมอยากได้เตาใหญ่แบบนี้มากกว่านะครับ โอเค วันนี้ก็แชร์เรื่องนี้แค่นั้นเองนะครับ อยากให้ เพื่อนๆนะครับ ได้ทราบว่าในการทำอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งหลายครั้งแล้วก็เราพยายามให้มันมีข้อผิดพลาดน้อยครับ พัฒนาไปทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย มันก็จะเกิดทักษะขึ้นมาหรือ skill ที่เขาฝรั่งเขาเรียกกันนะครับ พอมี skill ปุ๊บเนี่ยเราทำอะไรก็ได้นะครับ หมายถึงว่าทุกทาง นะครับ ถ้ามีทักษะในการทำแล้วเนี่ย อย่างเตาผมนี่ พอดีผมถ่ายรูปไว้นะเดี๋ยวจะมันต้องตัดต่อไงตัดต่อเอามาแปะมานู่นมานี่ จะได้รู้ว่าเตาครั้งก่อนมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย แต่ขออนุญาตอีกสักพักนะครับ อีกสักไม่เกิน3 เดือน ผมว่าน่าจะมีคลิปดีๆมา เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลให้เพื่อนๆในผู้ติดตามตอนนี้ก็100 กว่าคนแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ถ้าภายใน10 ปีเนี่ยผมถึงพันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะครับ ยังไงก็ให้ฝาก กดไลค์ก็ดีนะครับกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะเขาชอบพูดกันนะ กดไลค์กดแชร์ ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยได้เข้าไปดูเขานะครับเขาก็ มีสติปัญญามีอะไรคิดเรื่องพวกนี้แล้วก็ทำให้มีรายได้ขึ้นมา คนที่ทำเริ่มแรกเลยเนี่ยโอเคเลยนะครับ พวกที่มาทำตอนหลังๆนี่ชักยากแล้ว <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็เรื่องนี้ก่อนนะครับ เอาเรื่องเตานะครับ ไอ้ส่วนที่ว่าผมจะเผยแพร่เรื่องเทคนิคในการออกแบบเตาเนี่ยนะ เรื่องแบบเตาเนี่ยสำคัญส่วนหนึ่งแต่ผมบอกก่อนนะ เรื่อง flow อากาศ flow ออกซิเจนที่เข้าไปนี่แหละเพราะผม test ไม้ยางสองล็อตเนี่ย นะครับโอเคแล้วนะครับ เราแค่พัฒนาไงก็ได้ ยิ่งถ้าเกิดมีมิเตอร์ในการวัดอะไรเนี่ย มันจะดีกว่า ถ่านจะกล้าจะแกร่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่ออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาให้มันเกิดความร้อนขึ้นนะครับ โอเค ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับเอาวิวสวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ